รัฐบาลไต้หวันกำลังพิจารณาออกคำสั่งเตือนพลเมืองเกี่ยวกับความเสี่ยงในการเดินทางไปยังประเทศต่างๆที่มีความสัมพันธ์แน่นแฟ้นกับประเทศจีนหนึ่งในนั้นครับรวมถึงสปป.ลาวแล้วก็กัมพูชาครับเพราะว่าอาจจะถูกจับกุมภายใต้ยุทธการของปักกิ่งในความพยายามเล่นงานบรรดาผู้สนับสนุนเอกราชในไต้หวัน สำนักข่าวเอเชียรายงานโดยอ้างเจ้าหน้าที่ระดับสูงของไทเปและบันทึกภายในครับ โดยจีนได้กล่าวอ้างว่าไต้หวันเกาะปกครองของตนเองตามระบอบประชาธิปไตยเป็นส่วนหนึ่งของดินแดน แม้ไทเปครับจะปฏิเสธอย่างแข็งกร้าวทั้งนี้ครับในปี 2024 ปักกิ่งออกรายงานคำแนะนำสำหรับลงโทษพวกนักเคลื่อนไหวเรียกร้องเอกราชทางไต้หวันผู้แข็งข้อทั้งหลายในนั้นครับรวมถึงนักโทษประหารชีวิตแม้ศาลจีนจะไม่มีขอบเขตอำนาจเหนือเกาะแห่งนี้ก็ตามครับโดยรอยเตอร์อ้างอิงบันทึกภายในของรัฐบาลไต้หวันและเจ้าหน้าที่ความมั่นคงระดับสูงของไต้หวันรายหนึ่งครับระบุว่าในช่วงปลายเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่ระดับสูงรายหนึ่งของจีนออกคำสั่งแบบลับๆไปยังบรรดาหน่วยงานความมั่นคงภายใน ให้นำกรอบคำแนะนำดังกล่าวไปปฏิบัติในประเทศต่างๆที่เป็นมิตรกับจีนด้วยในบรรดาประเทศต่างๆเหล่านั้นก็รวมไปถึงสปป.ลาวและกัมพูชาครับและบางชาติในแอฟริกา จากการเปิดเผยของเจ้าหน้าที่ระดับสูง กระทรวงการต่างประเทศของลาวและกัมพูชายังไม่ออกมาแสดงความคิดเห็นในเรื่องนี้นะครับนอกจากนี้เจ้าหน้าที่รายดังกล่าวยังเผยว่าหน่วยงานด้านความมั่นคงของไต้หวันกำลังพิจารณาถึงความเป็นไปได้ในการยกระดับคำเตือนการเดินทางไปยังชาติต่างๆบางประเทศสำหรับพลเมืองของไทเปหรือว่าไต้หวันครับ รอยเตอร์ไม่สามารถยืนยันได้ครับว่ามีการตัดสินใจยกระดับการเตือนภัยใดๆไปแล้วหรือไม่หรือประเทศไหนที่อยู่ในข่ายการพิจารณาอย่างไรก็ตามครับเจ้าหน้าที่รายนี้เผยว่าไต้หวันได้ข้อสรุปว่ามีบางประเทศในนั้นรวมถึงบางชาติในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ปฏิเสธให้ความร่วมมือกับคำขอของจีน ก่อนหน้านี้ครับรัฐบาลจีนเคยชี้แจงว่าไม่มีสถานีตำรวจในต่างแดนอีกต่อไปแล้ว โดยเหล่านั้นครับเป็นเพียงศูนย์ที่ดำเนินการโดยสมัครใจนอกประเทศของจีนสำหรับช่วยเหลือพลเมืองจีนในการต่ออายุเอกสารและมอบการบริการอื่นๆเท่านั้นครับ ขอบคุณข้อมูลข่าวจาก MGR ออนไลน์และ เอเชียวัน โปรดให้กำลังใจช่อง LT Vision ของเรานะครับด้วยการกดตะกร้าสินค้า Shopee นะครับแล้วก็เลือกดูสินค้าที่ท่านชื่นชอบเพื่อเป็นการสนับสนุนช่องของเรานะครับแล้วก็ทีมงานของเรานะในการนำเสนอข่าวที่ดีๆมาสู่ท่านครับวันนี้นะเสียงที่ท่านได้รับฟังนะชัดเจนนะครับเพราะไมค์ตัวนี้นะไมค์ตัวนี้ครับเป็นไมโครโฟนไร้สาย 2.4 นะครับ 2.4G Wireless Microphone รุ่น J11 นะครับแล้วก็มีรุ่น J12 นะครับ J11 J12 ต่างกันยังไงนะครับ J11 นะก็จะมีไมค์เดี่ยวนะส่วน J12 ก็จะมี2ไมค์แบบนี้นะใช้ได้เลยทั้ง iOS และ Android นะครับวิธีกดนะตัวนี้จะตัดเสียงรบกวนได้ด้วยนะฮะตัดเสียงรบกวนได้นะสามารถตัดเสียงรบกวนได้นะ1ระดับ2ระดับ3ระดับนะครับแล้วก็ทำเสียง Echo ได้ด้วยลองฟังดูนะครับ ฮัลโหล ฮัลโหล แอคโคไหมนะ แอคโคเลยนะครับ นะ แล้วก็ใช้ได้ทั้งคอมพิวเตอร์นะครับ แล้วก็แท็บนะครับ รวมถึงเหมาะสำหรับในการไลฟ์สดนะ แล้วก็เรียนออนไลน์ต่างๆ สนใจติดต่อเลยนะครับ